เอ็นดูดูหน้าทูยูนี่ นี่มันคืออะไร
ก็ไหน
โอ้โหลง
ทูยูตื่นแล้วเหรอ
อ๋อตื่นแล้ว
เจ้าของฉายาทูยูตื่นกี่โมง
ไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นไม่ได้
อ้าว
โอ้โห
ขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหออกอีกรอบ
โอ้โหแล้วหนูจะออกอีกรอบทำไม
ออกอีกรอบ
ได้วิวสระว่ายน้ำเต็มๆอยากโดดแล้ว
โอ้นี่นี่นี่ จุ๊บ
The Samoyed Journey หนูชื่อบิงซู ผมชื่อทูยูงับ
ตอนนี้เดินทางมาถึงหัวหินกันแล้วนะคะ ครั้งนี้พาบิงซูและทูยูมาพักที่ Kocchira Huahin กัน สาม วัน สอง คืนค่ะ
แล้
ถึงแล้วเด็กๆ
ว อ่า บิงซูลงมาก่อน
เย้ถึงแล้ว
โอ้บิงซูตื่นเต้น
ทายูทาทูยูทาทูยู
รอทูยูด้วยงับ
พี่ยูไปเร็วครับคนเก่ง
<laughs> ติดล็อกอยู่
ลงไม่ได้งับ
มาเลย ได้แล้วทูยูเฮ้ยอะไรอะ
เห็นอะไรหนูเห็นอะไร
หนูเห็นอะไร
หนูเห็นอะไร
อุ๊ยตกใจ
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่
นั่นตัวอะไร
ดูหน้าทูยูนี่ นี่มันคืออะไร โอ้หนูตกใจหนูตกใจ
โอ้ นี่ไงบิงดมให้แล้วเนี่ย
เออบิงไปบิงไปสำรวจละ
ไม่มีอะไรเลย
งงอ่ะทูยูงง โอ้ยทูยูกลัวหรือเปล่า
โว้โว้โว้
ทำไมไม่ขยับเลย
โอ้ไปดูเลยไปดูโอ้ยขาแข็งด้วย
หวัดดีค่ะ
นี่ไงบิงสำรวจให้แล้วลูก
มันคือรูปปั้นทูยูเขาไม่ใช่ตัวอะไรเลย
ฮะ
อ๋อ นี่นี่เอง
เฮ้ยมึงเคยเห็นทูยูเป็นอย่างเงี้ย ทำไมหนูตกใจอย่างนั้นนะคะมีเห็นไหมเห็นไหมไม่มีอะไรออกว่า
นี่ไง
สบายใจแล้วงับ
อ๋อรู้แล้วใช่ไหมนะรู้แล้วใช่ไหม
หนูรู้ใช่ไหมว่าเป็นห้องแอร์รีบเลยไหนไหนไหน
หนูรู้
โอ้โห
ได้แล
นั่งพักก่อน
แอร์เย็นเลย
้ว พักรอแล้วส่วนเราก็ต้องมา ได้เลยครับ โอเค เซ็นเซ็น น้ำมาแล้วค่ะ
เย้หิวน้ำ
โอ้
โอ้
สู้สู้
ได้แล้วสบายใจ
เดี๋ยวค่อยกลับไปกินในห้องก็ได้หลบปะ
เออเดี๋ยวค่อยกินในห้อง
เอาเร็วเร็ว
อ่ะไปไปเล่นกับพี่เขา
หวัดดีค่ะหนูบิงซือ
ดมดม
สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่งับ
ชอบดมดมดม
ชอบชอบพี่เขาใช่ไหม โอ
ที่สุด
โอ้เคเอาบัตรห้องแล้ว
ได้แล้
ไหนไหนบิงซูเอาบัตรห้อง
ว เอาได้ค่ะ โอ้ได้เลยค่ะ
หนูไม่มั่นใจว่ามันน่าจะขยายได้สวมคอไม่ใช่เป็นสวมทั้งตัวเนาะเป็น
โอ้ ได้เลยค่ะโอ้ชุดหนู หนูไปไหน
เดินเล่นนิดหน่อย
สำรวจ
หนูอยากไปเล่นลงน้ำใช่ไหมลูก
ใช่แล้วจะไปชมวิว
สำรวจทางลานแล้วคนนี้
ใช่
โอ้เล่นหน่อยเล่นหน่อยอ้าวดีใจ
สำรวจ โอเค โอเคก็ไหนก็ไหน
กอดรอได้
โอ้โห
กอดเลยกอดเลยอันนี้ไม่น่าใช่กอดแล้วงับ
ล้มเลยอ่ะ
กอดไม่ใช่กระทืบลูกไปห้องแล
ไปดูห้อง้กัน
ว
ได้ห้องแล้ว
ไปเร็วงับ
เย้โอ้ยรู้ทางแล้วนะ <laughs> นำ
รู้ทางได้ไงอะหนูนำไปห้องเลยเหรอ
หนูมาครั้งแรกไงลูก <laughs> ห้องไหนเอ่ย
ตามบิงมาเลย
เฮ้ยเขาเหมือนรู้ทางจริงนะ
เออห้องไหน
ไหนไหนโชว์สิ
ทางนี้
ห้องไหน
โชว์สิห้องหนูอยู่ไหน
ห้องหนูอยู่ไหน
พาไปหน่อยนะ
ได้เลยงับ
<laughs> เลยหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนรู้อะ
ห้องนี้อะเปล่า เฮ้ยมิกซูรู้
เฮ้ยรู้ได้ไง
ห้องนี้แน่แน่
รู้ได้ไงอะ
รู้เข้าไป
วิ่งนำตัวเองมาเมื่อกี้อะ
เข้าไป โอ้โห โอ้โห
เก่งมากถึงแล้วหนึ่งหนึ่งหก
จำได้เหรอ
โอ้
เนี่ย
ส่องขอส่องหน่อย
ของหนู
บิงซูบอกห้องหนูแน่ๆหนูรู้
หนูจำได้ หนูอ่านเลขออกเนี่ยหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
ใช่นี่หนึ่งหนึ่งหก
ใช่ไหมหนูเห็นใช่ไหมหนูเห็นตัวเลขหนูก็เลยรู้
โอเค ไปกันเถอะ
ข้ามมา
ไหนดูซิ
โอ้โห
ทูยูชอบงับ
อุ้ย อุ้ยห้องน่ารักอ่ะ
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ๋
อันนี้ชั้นล่าง
ขอบิงสำรวจก่อน
ขอบิงซูสำรวจ สำรวจทั้งห้อง
อืม
ไหนทูยูคะ
ไหนเธออยู่
โอ้ ไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไหนไปดูห้องหน่อยห้องชั้นล่าง
เร็วไปเร็ว ไหนดูซิห้องนอนอยู่นี่
โอ้โห
โอ
ทูยูจองห้องนี้นะงับ
้
ห้องนอนหนู
สวยเลย
เฮ้ยใครมาโผล่ทางนี้
ฮะ
ไหนไหน
ไหนไหน
จ๊ะเอ๋อยู่นี่
จ้าเอ๋ โอ้บิงซูกลับมานี่แล้วเอ้าทูยูไปทางโน้นอีกแล้ว
จ้าเอ๋
ไหนใครอยู่ตรงนี้ จ้า
อยู่นี่เหมือนกันงับ
ดูเด็ก
ชอบชอบ
โอ้ดีใจดีใจ ตื่นเต้นใหญ่เลย ไปแล้วเหรอ บิง
ไปด้วยงับ
บิงไปแล้วเหรอ
นี่เสียบคีย์การ์ด
ไปดูข้างบน
โอ้โหเก่งจังเลยค่ะ
โอ้ หนูขึ้นเองเลยเหรอบิง
ใช่แล้วเก่งเปล่า
ห้องนอนชั้นสอง
โอ้สวย
โอ้นอนได้สามเตียงเลยนะเนี่ยตรงนี้
ใช่ค่ะมีห้องน้ำด้วยนะ
เออดีดี
พิงพาไปดูห้องน้ำหน่อย
มาค่ะตามมา
พาไปแล้ว โอ
โอ้
ยห้องน้ำก็สวย
นี่ข้างล่างข้างล่างก็สวยข้างบนก็สวยอ่ะ
เออ
ดูยังอยู่ข้างล่างขึ้นไม่ได้
ไปเลยตามเทยูดีกว่า
ไหนเธอยูดู
เทยูขึ้นไม่ได้
ทำไมทูยูไม่ขึ้นมาด้วย
ดูดิทูยูอยู่นู่น
ไหนเธอยูอยู่ไหน
ทูยูอยู่นู่น <laughs> ขึ้นไม่ได้
ไม่ขึ้นเหรอ
ทูยูขึ้นไม่ได้งับ
บิงซู ไปไหน หนูไปไหน
บิงซูเล่นซ่อนแอบอยู่
หนูไปโผล่ทางนู้นแล้วเหรอ
อุ้ยมุดมุดมุดอยู่นู่น
แล้วหนูออกได้เหรอ
ออกได้
ได้ได้
โอ้ งงงง
งงเลยทำไมประตูปิดเองหนูแหละปิดเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
เอาไปใหม่
เอาไปใหม่ ติดติดติดพุง ไป
ไปค่อยๆลงลูกเออ
โอ้โห
ค่อยๆลง
เก่งมาก
ค่อยๆลง เก่งค่ะ เอ๊ะค่ะ
ไปไหนมา
เอ้ย
นี่นี่ทุกคนไปดู
มีเตียงด้วย
ข้างหลังห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ไปแล้วไปห้องน้ำข้างหลังแล้ว
เร็ว
ไป
มาแล้ว
มาแล้วทูยูไปแล้ว
ไหนงับ
ห้องน้ำอยู่นี่บิง
ห้องน้ำอยู่นี่
เห็นเปล่า
<laughs> ไปเปล่า
เฮ้ยใช่
เจ๊
โอ้
บิงซูไปแล้ว
บิงไปด้วย
บิงซูไปแล้ว เห็นทูยูเปล่า
เฮ้ยทำอะไรกัน
<laughs> มีอ่างตรงนี้ไง
จับอาบน้ำมา
โอ้ นี่
มีอ่างใช่ไหม
เปล่า
โอ้โห
เห็นไหมโอ้
<laughs> เจออ่าง
ไหนบิงซู บิงซูทำอะไร
บิงซูทำไรบิงซูลงอ่างแล้วเหรอ
นี่แน่โดดเลย
โอ้
นี่มีอ่างส่วนตัวด้วย
ของหนูเหรอใช่เหรอ เฮ้ยอ้าว
โอ้โห
ขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
มาโผล่ตรงนี้
โอ
บิงซูมาโผ้ล่ตรงนี้โอ้น่ารักจังเลย
เก่งจังเลย ใครเนี่ยโอ
โอ
้
สำรวจกั้น
นี่ข้างหลังจะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็กระจกแบบนี้อยู่ข้างหลังเตียงนะคะต่อกับห้องน้ำเลยเอียทำอะไรคะ
ใช่
ชมวิวงับอยากไปเดินเล่น บิงซูอยากไปเดินเล่นข้างนอกแล้ว
ไปไหน
ใช่ ชอบไหมชอบก็กระโดดหน่อย
อ้าว
อ้าว
ห้องที่เราเข้าพักกันครั้งนี้เป็นห้อง Family นะคะ สามารถเข้าพักได้ ห้าถึงหก คนเลยค่ะ
โซนนี้ก็จะมีทีวีแล้วก็ตู้เย็นแบบนี้นะคะ โอ้ย จ้องหน้าบ้านเหรอ
ไปกันเถอะ
ไปไปเดินเล่นกัน
ไอ ได้เวลาเดินเล่นแล้ว
ไปแล้วอู้
โอ้
อากาศดี
อารมณ์ดีเลยไป
ไป
ชอบชอบ
นั่งชิวเหรอเด็กๆ
ชิลมาก
โอ้ยชิวริมริมสระเลยอะดูนี่โอ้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป
เดินเล่นต่อกันงับ
ทุกคนมาดูนะคะมีบิงซูทูยูกี่ตัวนี่
นี่เองเจ๊เอ๋
ซ่อนอยู่นี่เองเหรอ
ใช่ใช่
หรือมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
หาเจอได้ไง
ใครเอ่ยเนียน
เนียนเหรอ
เนี่ยนะเปล่างับ
เหมือนด้วย อากาศดีไหม
อากาศดีมากชอบลมโกรกเย็นเลยวันเนี้ย
นั่งเล่นหน้าบ้านเหรอนี่นี่ดูทูยู
ใช่ <laughs> ทูยูจอง
นอนชิว
ทูยูจอง
ทูยูนอนชิวเหรอคะ
ใช่งับ
โอ
มันเหมือนเหมือนม้านั่งอยู่หน้าหน้าห้องน่ะสวยเลยอะ
้ สบายนะทูยูชมวิว
มันได้ที่พอดีได้วิวสระว่ายน้ำเต็มเต็ม
ชอบเลยโอ้บิงจะดูด้วย บิงก็จะดูด้วย
บิงซูก็ชอบ
นี่
ถูกใจบิงซูเลย
ชอบเลย
อากาศดีชอบมากเลยวันเนี้ย
อืมเย็นสบาย บิงก็ชอบดูดิไม่ร้องเลยทูยูด้วยนอนชิว
ปกติไอ้สองตัวเนี่ยก็คือเขาชอบมองวิวอยู่แล้วไปไหนคือแบบถ้าวิวสวยๆนะชิลยืนจ้องวิวได้ทั้งวันนะ
อืม เดี๋ยวดูดิ ชอบเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อดู happy ยิ่งทูยูนี่คือนอน chill เลยอ่ะ
อากาศดีคือยูชอบมากอู้บิดขี้เกียจ
โอ้ย
ชิวเลยงับ
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
<laughs> ทูยูบอกแล้วผมอ่ะ
เออ
นี่บิงเข้าไปแล้ว
คือยูไม่ยอมไปชอบตรงนี้
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ๋
ตามแล้วทูยูตามแล้ว
อะไรโอ้โหเข้าไปครับ
เข้าบ้าน
เก่งครับ
โอ้
โอ้โหแล้วหนูจะออกอีกรอบทำไม
ออกอีกรอบ ออกอีกรอบ
บิงชอบ
จริงเหรอหนูชอบแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
หนูชอบข้างนอกมากกว่าใช่ไหม
โอ้วันนี้อากาศเย็นสบายพอดีเลย
ออกด้วยงับ
โอ้ออกคู่เลย มายืนทำอะไรกันตรงนี้
พาขึ้นชั้นสองอ่ะ
โอ้ ไปแล้ว
ทูยูอยากไปชั้นสองเปล่า
อยากไปบ้างใช่ไหมล่ะ
อยากไปงับ
เมื่อกี้มีแต่บิงซูไปเนาะหนูอดไปเนาะ
ผมขึ้นไม่เป็นอ่ะ
หนูขึ้นบันไดไม่เป็นนี่ต้องให้คุณพ่ออุ้มขึ้นมานะคนนี้
อ่า อืด
โอเค สำรวจบ้างเร็วไปเธอยูสำรวจวันนี้บ้าง
สำรวจเลย ชอบเปล่า
ในที่สุดก็ได้ขึ้นแล้วงับ อ๋อ
ส่วนบิงรออยู่ข้างล่างแล้วโอ้บิงบอกแล้วทำไมตอนหนูขึ้นไม่เอาทูยูขึ้นมาด้วย
บ่นว่าให้อุ้มด้วย
เมื่อกี้หนูขึ้นมาแล้ว
มาหาบิงเลย
โอเคลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวไปหาไปหาไปหาโอเค
ไปไป
อ่าทูยูเก่งครับ
เล่นข้างล่างต่องับ
โอ้โหเก่งจังเลย ก็ไหน
นี่แน่
โอ เค
แอบดูเจ้าเด็กนอน
คืออยู่หายไปครึ่งตัว
หนูอยู่ครับ หนูอยู่ทำไรบิงทำไมนอนนอนน้องมานอนอย่างนั้น หนูอยู่โอ้โห ก็คือเขาเข้าไปใต้เตียง หน้าอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นเลย
นอนแล้วงับ
หนูอยู่ เอ็นดู บิง ไหนบิงอ๋อ สะดุ้งตื่นเหรอ
ใช่
นอนต่อเดี๋ยวนอนต่อ สำหรับ breakfast นะคะ ทางโรงแรมจะเสิร์ฟให้เป็น à la carte ที่บริเวณคาเฟ่นี้ค่ะ
ได้เวลาแล้ว
หนูจำทางเดินได้ มา
จำได้จริงๆด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
เย่
ดีใจใหญ่เลยโอ้ดีใจเหรอคะ
ดีใจดีใจ
ใช่แล้วงับ
นั่งตรงนี้ไหมตรงกลางนี้
ได้
ใช่เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นของตัวเอาอะไรดี
เอาอะไรดี
ข้าวต้มข้าวผัดโจ๊ก เขาเอาข้าวต้มก็ได้ข้าวต้มก็ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็เอาอะไรดี
เอา ข้าวผัดก็ได้ครับ อ๋อมันมี American breakfast ด้วยนะ
ใช่
ก็เอา
ก็เอาเลย
อ๋อ เอา ข้าวผัดละกันครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ใช
เค่รื่องดื่มตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ่าได้ค่ะ
ได้เลยครับ
นี่เราต้องลุ้นนี่
ใช่สระน้ำเขากว้างนะ
เป็นวิว
ตรงนู้น
อืม
เห็นตรงนี้เหมือนเป็นอ่างเหมือนเรือแบบแรงดันน้ำอ่ะตรงเนี้ย
เออใช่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 
เดินเล่น เดี๋ยวรอเย็นๆร่มๆเดี๋ยวไปเดินเล่นกัน
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวพาเด็กๆไปเดินรอบๆสระ
ใช่
น้องชอบแน่เลยใช่ไหมบิง
ใช่ไหม
ใช่
หนูชอบมองวิวอยู่แล้ว ไหนเด็กๆนอนแล้วเหรอบิง นอนแล้วเหรอ
นอน
ไหน
นอนหลับ
แล้ว
ทูยูอ่ะ
กันหมดแล้ว
ทูยูอยู่ไหนอยู่ข้างหลังนี่
โอ้ชิลเลยห้องแอร์
<laughs> ใช่ เด็กๆชอบห้องแอร์มากเนี่ยถ้าจะได้อยู่ห้องแอร์เนี่ยนอนได้ทุกที่
นอนไปแล้วหลับไปแล้วเพิ่ง่ตื่นเองนะเมื่อกี้เพิ่งตื่นออกมาจากห้องอ๋อตื่นแล้ว
ใช ใช่ ทูยูตื่นแล้วเหรอ
ตื่นก็ได้งับ
เจ้าของฉายาทูยูตื่นกี่โมง
แซวทูยูหรอ
โอ้ตื่นแล้วเนี่ยเห็นไหมตื่นละ
เนาะ ทูยูเป็นหมาที่แบบนอนได้ทั้งวันจริงอะ
มียี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือนอนไปยี่สิบห้าชั่วโมง
ใช่
ทำไมรู้อ่ะงับ
ใช่ไหมใช่ไหมดูยูอ๋อ
ผมตื่นมาสองเวลาไม่เล่นก็กินอ่ะ
ดูยูบอกพักสายตาเฉย่
ใช ดูบรรยากาศร้านดีกว่านะ
ๆเฮ้ย
ดู โหชิลมากเลย เพลงก็เพราะบรรยากาศก็ดีเห็นไหม
อืมแล้วมานั่งทาน
อืม
breakfast ก็ตรงนี้ได้เลยอ่ะ
ใช่ส่วนใครที่แบบ ไม่ได้พกน้องหมามาด้วยเนี่ยนั่งห้องข้างในเป็นห้องเบเกอรี่ได้ด้วยนะ
อืมจะเป็นห้องแอร์เหมือนกัน
ส่วน ใช่ ก็จะเป็นห้องทานข้าวอยู่ด้านในส่วนของเราเจ้าเด็กอยู่นี่ อุ๊ยมาแล้ว
ว้า วระวังนะ
มาแล้วมาเลยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตรงนี้ก็ได้ค่ะเป็นตรงนี้กันก็ได้ค่ะ
ของบิงซูเปล่า
<laughs> มาแล้ว
มาแล้วสบายเลยค่ะ โอ
ได้เล้ย
ตรงนี้เขาก็มีเครื่องดื่มให้ด้วยนะคะ นี่ มีขนมด้วย ส่วนบิงซูอยู่นั่น
จ๊ะเอ๋
คืออยู่ก็คือยังนอนอยู่
ไหน
โอ
เอาขนม้มาให้อืม
ได้ขนมด้วย
ไม่ใช่ของหนูนะ
โอ้บิงซูว่ะ ของหนูปะเนี่ย
<laughs>
มีอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ปกติเขาก็จะมีให้เลือกเป็นข้าวผัดข้าวต้มนะคะ แล้วจริงๆมีโจ๊กด้วย แล้วก็มี American breakfast นี่
แล้วก็ American breakfast ไหนไหน
ลองไหมเป่าก่อน ร้อนไหม ให้ตัวกินก็ได้
อ่า อืม
เอ้ยอร่อยไหม
โอ้ยอร่อยอ่ะ
เขาลองมั่ง
เอาเดี๋ยว American breakfast ก็อร่อย
อืม อืมอร่อย
อืม
ไปแล้ว
เร็ว
ไปเดินเล่นสระว่ายน้ำกัน
ไปสั่ง
ตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนู้นไปกันแล้วงับ ตามบิงซูมาเลย
ใช่
นี่นี่นี่มาดูทางนี้ก่อนมาดูทางนี้ก่อนเร็ว
ไหนไหน
มีบ่อบัวด้วย
ใช่มีสระบัว
โอ้โห บิงซูดีใจเดี๋ยวตกนะหนู
ดีใจ
ไหนมาดูดิ
ทูยูสงสัย
พี่ยูบอกตรงนี้อะไรนะ
นั้นตัวอะไรอะทูยู
ระวังตกนะบิง บิงซู
อันนี้
ว้าว
ก็คือเดินทักเพื่อนทูยู
อันนี้แก๊งแก๊งของบิงซูเอง
เพื่อนทูยูงับ
ทูยูก็คือนอนชิลกับเพื่อนแล้วตอนนี้
ไม่ไปไหนแล้วเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะขออยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
บิงด้วย
หนูไปดูริมสระแล้วมีจะไปหาพี่เหรอไปแล้วไปแล้วจะไปทักพี่
แวะทักทายก่อน
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
โอ้สวยอ่ะ
ได้งับ
ได้เลยค่ะโอ้ชอบชอบ
ได้เลย โอ้ดูดูดู
หนูดูเร็ว เห็นไหม เห็นไหมโอ้ระวังนะเดี๋ยวหนูตกนะ
บิงซูจะชมวิว
สวยอ่ะดูไหน
น่ารักจัง
ได้หมดอ่ะบิงซูบอก
หนูขอชมทุกจุดเลยจริงๆ
เอ๊ะได้มาทางนั้นแล้ว วิ่งแข่งกันใครถึงกันใครถึงกัน
โอ้ ตามไม่ทันแล้ว
นี่
นี่ไง นี่มีที่นั่งเล่นด้วยตรงนี้
ใช่
ริมสระ
บิงซูไปนั่งไหม
ไปไป
ไหนหนูไปนั่ง
ไหนไหนหนูไปนั่งแล้ว หนูแวะ เขาแล้วบิงซูเขาดิ โอ้โห
โอ้โห เก่งมากเก่งมากโอ้โห
เก่งมาก แวะทักทายพี่ๆก่อน ทักทาย
ทักทายทักทาย
ไปเร็วห้องหนูอยู่นู่น
ให้หนูนำไปอีกแล้ว
วิ่งผิดห้องมาก
ดูเฉยๆ
จำได้ว่าห้องไหนจำได้ห้องนี้ต่างหากแล้ว
อ๋อกลับห้องกลับห้องโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
จำได้อยู่แล้ว
เก่งจังเลยใครนะถึงละ ถึงละ ถึงเลย
ถึงแล้ว โอ้โห
สุดยอดไหนทูยูทูยูเป็นชักกี้
เจียวเจียวเจียวชังกี้ใส่หัวกันใส่หัวกัน
เนี่ยพี่เขาให้ชุดหนูมานะ
นี่ไงวุ้ย
ชุดอะไรงับเนี่ย
เฮ้ยเข้านะเนี่ย
จับทูยูทำมัน
ทำไมพี่เขาเลือกชุดนี้ให้หนูอะทูยูรู้ปะ
นั่นสิ
โอ
ไม่นอนเลย้นี่เลย
นอนไปเลยอุ้ยมัน
หูหูหูโห
หนีหลับเลยดีกว่า
ระหว่างแต่งตัวให้น้องบิงซูน้องชังกี้ก็มานอนอยู่ตรงนี้
น่ากลัวเปล่างับ
งอนหรือเปล่าเนี่ยออกจะน่ารักนะทูยูคะ
ไม่งอนงับง่วง
ทูยูง่วงใช่ไหมล่ะทูยูนอนทั้งวัน
ทูยูจะตื่นกี่โมง
ทูยูจะตื่นกี่โมงครับ เดี๋ยวหน้าเจ้าเด็ก
ไหนไหนตีชี้
เจ้าเด็กบอกมันคืออะไรเนี่ย
เอาอะไรมาให้หนู
นี่ชุดอะไรเนี่ย
นั่นสิชุดไรเนี่ย
รัดไม่ได้แค่นี้ อ่ะใส่หมวกให้
เออ
ไป
เร็ว
ไปแล้ว
เร็วมาหาหน่อย
ระวังจะกลัวนะงับ
โอ้โหบิงซู
โอ้มีดู
เฮ้ย
ใครขี่หลัง
มีดู
อะไรนะ
ขี่หลังไอ้ขี่หลัง
โอ้ยเอ็นดู
ดู ให้ขี่หลังหนู
บิงบอกมีคนขี่หลัง
ช่วยงับ
โอ้ทูยูช่วยอ่ะทูยูช่วย
นี่แน่
ทูยูบอกเดี๋ยวผมเอาออกให้ครับ พี่ไปไหน อ๋อ เอ็นดู
น่ากลัวเปล่า
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ดึงดึงเดี๋ยวไปช่วยน้อง ดึงหัวน้องแล้ว
ไม่งง
นี่ตัวอะไร
แล้วคนนั้นตัวอะไร
งับ
อุ้ย อุ้ยมีใครขี่หลังหนู งงมีซูงงใครขี่หลังหนู
ขี่หลังหนู
อ๋อ
กี่ช่างกี่ช่างกี่
คนหนึ่งมีอะไรขี่หลัง นี่
นี่
อีกคนเป็นชักกี้น้อยขาวยัง ว่าไงเจ้าเด็กทำอะไรกันน่ะ
ชมวิวแบบผีน้อย โอ้ยน่ารัก
นอน
ก็คือ <laughs> นอนหงายท้องกลางบ้าน
หงายให้เลย
มิงโอ้
อุ้ย
น่ารักเราอ่ะฮะ อ๋อเอ็นดูจัง
รักที่สุดเลย
รักที่สุดโอ้น่ารัก
รักด้วย
อันนี้ก็คือคาเฟ่ของโรงแรมนะคะ ที่เรามาเช็คอินแล้วก็ทาน breakfast กันตอนเช้าค่ะ รอบนี้ขอมาสั่งเค้กและเครื่องดื่มทานกันซะหน่อย
เป็นเค้กน้องหมาค่ะวันนี้ใช่ใช่แล้วก็เค้กบราวนี่ข้างบนค่ะ
เครื่องดื่มเอาอะไรดี
ว้าวนี่เห็นไหม
โอ้ยเขาแต่งสวย
อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องดื่มต่อ
เอาอะไรดี
เดี๋ยวนะ เนี่ยมีมีแบบนี้ด้วยนะเห็นปะ
อ่ามีแบบเมนูปั่นๆเดี๋ยวมีผลไม้ปั่นก็มีนะ
เออผลไม้ก็มีเขามาเสิร์ฟแล้วตัวเห็นไหม
เย้
นี่
โหน่ากินทุกอันเลย
อ่าโอ้โหสุดยอด เห็นไหมมีเค้กน้องหมาด้วย
เค้กหน้าน้องหมา
ฮัลโหล เค้กหน้าน้องหมาดูจี้ ทูยูปะเนี่ยหรือบิงซู นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเค้กน้องหมาใกล้ๆนี่แลบลิ้น
ใช่น่ารักมาก เออไม่กล้ากินเลยเนี่ย
บราวนี่นะคะใกล้ๆเป็นไงโอ้โห
อ่าโหช่ำ
นี่อ่า ได้เวลากินแล้ว
ๆใช่
โอ้ thank you so much
No, it's someone. Yeah.
อีกทีเนี่ยคนเก่ง ขอบคุณค่ะ เจ้าเด็กชอบเล่น ไปแล้วเดี๋ยวพาไปเดินเล่นหาดไปไหม
ไปไปไปงับ
ไปกันไปกัน นำเลยบิง นี่เดี๋ยวขับรถไปกันนะคะเห็นทางโรงแรมบอกว่าเดินไปได้แค่สี่ร้อยเมตรเองแต่ว่า ต้องระวังลิงก็เลยแนะนำให้ขับรถไปดีกว่าขับมาแป๊บเดียวถึงแล้วเห็นหาดแล้วเด็กๆเห็นเปล่า อยู่นู่น
เย่เย่ถึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปไหม ไปไหมไปไหม
ไปกันงับ
ปิดประตูก่อนโอเค ไปกันไปกัน
ลิง ลิงชนตัวแล้ว
ชนชนชน
ชน
เห็นพี่ม้าเปล่าเห็นพี่ม้าเปล่า
หวัดดีงับพี่มา
อยากเล่นเหรอ
พี่ม้าทำได้
บิงชอบเล่นทะเลแต่วันนี้
ใช่
วันนี้ไว้ก่อนนะ
อดเล่นเลย
ทะเล
อยากลงน้ำเหรอ
ใช่งับ
เดี๋ยวรอบหน้าก่อนรอบหน้า วันนี้หนูตัวเปียกไม่ได้ทูยูหนูยังเป็นแผลอยู
ตรงนู้น ตรงนู้นเป็น่เขาเขาตะเกียบเป็นวัดเขาตะเกียบอยู่ตรงนู้นเห็นพระไหม
ไหนนะ อ๋อ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม
พระองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลย
เออดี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 
เออ เห็นเขาว่าแถวนี้คือลิงเยอะ
เออจริง
ใช
เคยเห็น่ด้วย นี่เห็นพี่ลิงเปล่า
ไม่รู้เห็นแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ตรงนู้นตรงนู้นเห็นเปล่า นี่นี่นี่พี่เขาอยู่บนนู้น
โอ๊ะหวัดดีงับ
เห็นเปล่า เห็นเปล่านี่โอ
โอ้้มาอีกแล้ว
เต็มเลย โอ้
โอ้เก่งอ่ะปีนเก่งมาก
พี่เขาเก่งนะเนี่ยโอ้โห
เล่นกับบิงเปล่า
น่ารักอ่ะ ชมวิวอ่ะเด็กๆเพลินเลยหนูชอบทะเลใช่ไหมอ๋
ใช่แล้ว
บอกว่าอยากกระโดดแล้ว
อนี่นี่นี่ จุ๊บ
อากาศดีวันนี้อากาศเย็น
เออ
นี่เลยค่ะทุกคนทางโรงแรมเขาจะอยู่ใกล้หาดด้วยนะคะ สามารถเดินมาประมาณ สี่ร้อย เมตร หรือขับรถมาก็จะได้วิวแบบนี้เลย
เห็นที่ไรก็อยากกระโจนลงไป
วันนี้อด
แต่วันนี้ไม่ไหวนะ
เป็นแผล
<laughs> วันหลังวันหลัง
เดี๋ยววันหลังรอบหน้า
เดี๋ยวรอบหน้าพามาใหม่
นี่ร้านตรงนี้เคยมาแล้วนะมาก่อนตอนยังไม่มีเจ้าเด็ก สคูล
คูบีชคาเฟ่
อืม กลับกันขึ้นรถขึ้นรถ
ใช่
ไปกันไปกลับห้องกัน นี่ห้องเจ้าหนูอยู่นี่ ออกไปปล่อยไปทำธุระก่อน ใครเปลี่ยนมานอนนี่ โอ้วิงซู นอนใต้เตียงเหรอนี่ทูยู
สบายเลย
ทูยูก็ยังนอนใต้เตียง แต่เอาหัวออกมาแทน นี่ นี่ส่วนบิงนั้น นั่นไง
พี่เขาตกน้ำ
คือพี่พี่เขามาทำความสะอาดสระตกใจเหรอ พาไปดูใกล้ๆดิจะได้เห็นว่าคืออะไร
ตกใจ
เออ ไปดูไปดู
ไปดูไปดูไป
ไปดูเขาคือใครเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหม
เขาทำความสะอาดสระเฉย
พี่เขาทำความสะอาดสระเฉย พี่เขาไม่ได้เป็นไร
อ๋อเข้าใจแล้ว
เขาไม่ได้ตกน้ำ
ค่ะเจ้าเด็กออกมาเดินรอ ไปไหม อาหารมาแล้วเด็กๆ อืม นี่ มาขอบคุณนะคะ มิงซูดูนี่ดิ นี
กินไหม
กิ่นด้วย
อาหารเช้าวันที่สองอุ้ยไม่มีของหนู <laughs> เอาอะไรกันอะฮะ
ไม่มีของหนู
นี่ได้ขนมแล้วก็เครื่องดื่มมาอีกแล้วนะคะ จะมีเป็นชาไทยแล้วก็เป็นตัวช็อกโกแลต signature นะคะ นี่ น่ากินมาก ทานก่อนกลับบ้านนะคะ นี่ไง ไป โอ้โห สุดยอด
กลับบ้านแล้ว สนุกฝุดฝุดงับ